นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค จะเป็นประธานการประชุมศบคชุดใหญ่ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ โดยที่ประชุมศบคจะมีการพิจารณาปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าราชอาณาจักรแผนการให้บริการวัคซีนโดยจะเน้นเรื่องความปลอดภัยของคนไทยเป็นสำคัญรวมถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วยโดยขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขยกระดับการเตือนภัยโควิด -19 เป็นระดับ 4 ทั่วประเทศเพื่อขอความร่วมมือประชาชนงดเข้าสถานที่เสี่ยงเลี่ยงการรวมกลุ่มชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดดังนั้นหากมีความเสี่ยงขอให้กักตัวเองโดยมาตรการในการควบคุมโรคยังมีความสำคัญ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยอีกว่านายกรัฐมนตรียังยืนยันถึงแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองสิทธิประกันสังคมและสิทธิสวัสดิการข้าราชการอย่างไรก็ตามหากผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการปอดบวมมีไข้สูงอยู่ในเกณฑ์สีแดงหรือเข้าข่ายฉุกเฉินยังสามารถเข้ารักษายังหน่วยบริการนอกระบบตามหลักเดิมของยูเซฟที่มีอยู่เดิมได้ หากไม่มีอาการก็เข้ารักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ทั้งนี้สิทธิการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินหรือยูเซฟคือสิทธิการรักษาตามนโยบายรัฐเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤตและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่เกิน 72 ชั่วโมงสำหรับประกาศยกเลิกการกำหนดให้ผู้ติดเชื้อโควิดเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือยูเซฟแล้ว ให้ไปใช้สิทธิตามหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคล จะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคมนี้